เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง THE PO PMT นะครับวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคน ทำ intro ในมือถือนะครับ อย่างแรกเรากดเข้าไปในที่ Google กันเลยนะครับ เราจะไม่ รออะไรทั้งสิ้น แล้วก็อุ้ย ค้นหาคำว่าเดี๋ยว พิมพ์ไปว่าทำ intro นะครับ กดค้นหาไปเลย นี่ครับกดเข้าไปที่เว็บแรกเลยเนี่ยนะครับ เข้าไปเลย กดเข้าไปตรงสีฟ้านี่เลยนะครับไอ้ นี่นะครับ นี่นะครับ เรามาดูแรกกันก่อนเลยว่าเรา ใจหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราต้องกดลูกตาด้วยนะไม่งั้นมันไม่เห็นนะแบบเต็มรูปแบบนะลูกตา ถ้าไม่กดลูกตามันจะเห็นแต่โครงร่างมันนะครับแม่ อ้าวทำไมไม่ไป อ้าวไม่ไป ไม่เป็นไรครับเราก็ไปดูอันหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อไม่อันหนึ่งนี่ ถูกเกคนนี้เนี่ยทุกคนอาจจะเห็นว่ามันมีแค่นี้ใช่ไหมครับ แต่จริงมันยังมีเยอะกว่านี้ครับเพียงแค่ทุกคนกดคำนี้ครับ MOI นะครับกดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับมันก็จะมีนะครับมันนี้เป็นหน้าแรกมันก็จะมี นี่เอ้ยเนี่ย ผมกดเข้ามาในไหนเนี่ย นี่ อันนี้ก็คือ top นะครับแบบพวกติด top อ่ะนะ อันนะน้องๆ เดี๋ยวผมหา intro ที่ผมชอบก่อนนะทุกคน สักครู่ครับเดี๋ยวผมหา intro ก่อน ที่ผมชอบ มานี่นะครับท่านผู้ชมผมก็ได้อันที่ผมอยากได้นะครับ อันนี้เลยครับรูปหมีแพนด้านะครับแดบก็เข้าไปเลยครับ แล้วก็จะเจอกับอันสีฟ้าก็เข้าไปที่อันสีฟ้าเลยนะครับ กดเข้ามารอสักครู่ นี่นะครับกดที่รูปตานะครับเหมือน เนี่ยแล้วก็กดเริ่มไปเลยครับ
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
เอาละครับ ทีนี้เราจะสังเกตว่า อันนี้ ชื่อนะครับมันชื่อมันแบบมันไม่ใช่ชื่อช่องเราอ่ะต้องทำยังไงถึงจะได้เป็นชื่อช่องเราอย่างแรกนะครับกดมาที่จุด ตรงสี่เหลี่ยมนี้ครับกดเข้ามาเลย นี่นะครับแล้วก็กดเข้ามาเนี่ย TEXT นะครับก็เข้าไป นี่ มันก็มีให้เปลี่ยนชื่อนะครับเดี๋ยวผมใส่ชื่อช่องผมไปเลยละกัน ใส่ไปเลยละกัน HEPOM M อะไรนะไม่ใช่ดิ PMT A ดูที่ช่องตัวเองอันนี้ก็เป็นแบบตัวหนังสือนะครับผมมันเป็นเราอุ้ยเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวทุกคนผมกดคิวโค้ดด้วยเดี๋ยวผม ทำใหม่แป๊บนึง นี่กดตรงนี้ นี่เป็นชื่อ เป็น THEPO อันนี้ทุกคนไม่ต้องใส่ชื่อตามผมนะเอาชื่อ เอาชื่อช่องเอ้ยเอาชื่อช่องตัวเองมาใส่เลยนะครับ เอาล่ะ เรามาลองดู นะครับ
Panda, panda. I got broads in Atlanta.
เอาละทีเนี้ยเราได้มาเป็นชื่อช่องตัวเองแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ถูกใจคืออย่างหนึ่งเว้ยทุกคน ตัวหนังสือมันไม่ชัดทุกคนเราต้องใช้
Lean the family. Credit cards and scammers.
นี่
Hitting the licks in the band.
เดี๋ยวนะ นี่ดิ
Panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to the
เอาล่ะครับ เมื่อเราตั้งเสร็จเหมือนผมแล้วนะครับ ให้กดหามันเรื่อย กดมาเรื่อยจนกว่าจะเจอ ตัวนี้แหละครับอันนี้มันดาวน์โหลดเนี่ย แล้วก็มาปรับตรงนี้ให้เป็นอันนี้นะครับกูดดีเนี่ยนะครับ เอาละครับ แล้วเราก็กดนี่นะครับ ดาว วิดีโอเนี่ยครับ เรามันดาวน์โหลดไปนิดนึงนะครับ อย่าไปกดตรงนี้นะนี่คือยกเลิกนะครับ เราเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนมันเสร็จเลยแล้วกัน ไป